เรามาเจอรถแหล่มๆคันแรกนะครับผมนี่เลยตอนนี้รถพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแชมป์ครับผม
พี่แชมป์นะครับผมกับ เอ็กซ์ สามร้อย คันนี้ใช่ไหมครับ พี่คิดเห็นยังไงกับงานนี้บ้างครับ
ก็มันเป็นงานที่รวมสกูตเตอร์ทั้งหมดเลยทั้งใหม่ทั้งเก่าทีเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราได้เจอครอบครัวเราทั้งเหมือนกับแบบงานรวมญาตินะระหว่างญาติที่เป็นญาติผู้ใหญ่ญาติวัยรุ่นญาติทุกอย่างมารวมเจอกันในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วในการในรถของพี่เนี่ยพอถ้าผมพูดให้ถ้าผมให้พูดถึงเรื่องความแหล่มเนี่ย พี่อยากอ่า present ตัวไหนบ้าง
ถ้าแหลมสุดน่าจะเป็นเรื่องการดีไซน์พวกสีกับลาย
อ่า
อ่าเพราะคันนี้มันจะเป็น concept เลยว่าเราจะเน้นเหมือนเป็นสายฟ้า
อืม
อ่าไม่ว่าจะแบบลายรถหรือว่าเป็นลายโลโก้หลังเบาะ
ครับ
ก็จะกลมกลืนกันหมดทุกอย่าง
อ่า
ใช่เป็นดีไซน์เฉพาะที่เราชอบอะไรเงี้ย
อ่าถ้าให้ถ้าผมให้พี่ present หนึ่งชิ้น จะแบบสุดๆเลยพี่เอาไปชิ้นเอาตัวไหนดี
ชิ้น present สุดเลย ขอเป็นเบาะ
บอกอ่ะบอกเป็นยังไงพี่
ใช่ เบาะต้องเดี๋ยวต้องตามไปดูโลโก้อ่าต้องต้องดูโลโก้ข้างหลัง
อ่ะ มาดู
อย่างตัวโลโก้ก็คือ ลายรถอะมันทำเราทำกันง่าย แต่ว่าเบาะตัวเนี้ย มันจะถูกขึ้นลายมาให้เหมือนกับตัวรถเป๊ะเลยไม่ว่าการจะดีไซน์ตัวเบาะหรือว่าเป็นโลโก้พวกเนี้ยก็เลยจะเน้นชอบเบาะตัวนี้มากที่สุด
เบาะมาจากไหนครับ
เบาะมาจากแปดโปรดิวครับ ใช่
โอเคขอบคุณครับ
รอเลย
โอเค ผมต้องขอขอบคุณพี่แชมป์กับเจ้า เอ็กซ์ สามร้อย คันนี้มาก ๆ นะครับ